สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มา แนะนำการใช้งานนะครับผม การเจนภาพเลย เข้าสู่ระบบเลยนะครับ วันนี้ก็เตรียมไว้แล้วเข้าเลย นะครับ คลิปก่อนตรงนี้ผม แนะนำการสร้าง prompt นะครับผม ทีนี้เราจะเอา prompt เนี่ย ไป เจนนะครับผม ก็ไปแดชบอร์ดก่อน ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ก็เปิดการใช้งานนะครับ ก็จะมี ตัวปุ่มเติมเครดิตขึ้นมานะครับ เครดิตเป็น0คงเหลืออย่าง0นะครับผม ตอนนี้มีเงินอยู่ในระบบอยู่ที่ 9,991 บาทนะครับ ก็ต้อง เติมเงินเข้าไปก่อนนะครับผม ก็ขั้นต่ำ90 บาทนะครับ ก็อันนี้ก็เติมเข้ามาแล้วนะครับ 9,000 ทีนี้ก็ ต้อง มาเติมเครดิตให้กับ แอป นะครับผม แอปเจนภาพ ก็เติมเครดิตนะครับ ก็อันนี้อยู่ในเจนภาพ เติม 1 จะได้รับ 4 เครดิตนะครับผม สมมุติว่าเติม 1 ตัวนี้เป็น0อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น 0 เติมไป 1 จะได้ 4 นะครับ 4 เครดิต เติมไปแล้วนะครับ นะครับผม ได้ 4 เครดิต ก็ยังคงเหลือ 4 นะครับผม เติมอีกปุ๊บ เติมไป 1 อันนี้พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ถ้าเติมเป็น100ก็พิมพ์100อันนี้เติม 1 สมมุติ จากเดิมมี 4 เติมไปอีก 1 ก็จะได้ 4 4 บวก 4 ก็จะเป็น 8 นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น 8 เพิ่มเครดิตสำเร็จนะครับผม นะครับได้8นะครับผม ตัวนี้ก็ ลดลงนะครับ หายไป2เมื่อกี้จาก 9,991 หายไป2ก็จะเหลือ 9,989 นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับทีนี้ก็เปิดแอปได้เลยนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แอปไหนที่ยังไม่ทำการเปิดการใช้งานจะไม่มีปุ่มตัวนี้นะครับเหมือนตัวนี้ ยังไม่ทำการเปิด ต้องเปิดก่อนนะครับผมถึงจะใช้งานได้ นะครับผม นี่ก็เปิดแอปนะครับ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งอีกแท็บหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ชื่อ user เข้าไปนะครับ ใส่ password นะครับ ก็เข้าสู่ระบบ นะครับผม ทีนี้ก็กดปุ่ม refresh ข้อมูลนะครับ มันจะดึงเครดิตเข้ามา เนี่ย เหมือนกันนะครับผม จะเหลือ 8 บรรทัดเครดิต 8 บรรทัดนะครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ 8 เห็นไหมครับผม มันจะดึงเข้ามาในแอปนี้นะครับผม วิธีทีนี้วิธีการ gen นะครับผม อันนี้ก็จะเหมือน gen ทั่วๆไปนะครับผม ส่วนการตั้งค่าอะไรพวกนี้ผมตั้งค่าให้เป็นสูงสุดหมดแล้ว นะครับ ความละเอียดก็ Quality เป็น100 step เนี่ยก็สูงสุดไว้แล้วนะครับผม ก็เหลือแต่แค่เลือก ขนาดภาพเฉยๆนะครับผม ไม่ต้องมาเลือกซ้ำหลายรอบนะครับ ทีนี้ วิธีเอา key มาวาง เอา prompt มาวางนะครับ ไม่ใช่ key เอา prompt นะครับ ก็เข้าตัวที่ prompt นะครับ หรือว่าค่าไทยใครมี prompt แล้วก็พิมพ์เอาก็ได้ เนี่ยนะครับ สมมุติว่าเอาอันใหม่นะครับ เอาอันใหม่ก็ได้ เอาอะไรดี เอาคริสต์มาส background นี่แหละ นะครับคริสต์มาส background ก็ gen ไป เรียบร้อยแล้วครับ คริสต์มาส background มาแล้วนะครับ สมมุติว่าทดลองเอา1 prompt ก่อน เอา prompt แรกก่อน ก็ Copy ไปนะครับ ก็เอามาวางตรงนี้นะครับผม วางตรงนี้ก็เลือก ส่วนใหญ่ขายภาพ 16 ต่อ 16 ต่อ 9 นะครับผม ถ้าเป็นมือถือก็จะเป็น 9 ต่อ 16 นะครับผม มือถือแนวตั้ง อันนี้ก็จะเป็นแนวนอนนะครับผม อื่นๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับผม ก็เอาตามนี้นะครับ ทดสอบก่อน นี่คือ1 prompt นะครับ1 prompt เท่ากับ 1 บรรทัดนะครับผม มันจะมีกี่บรรทัดในนี้ก็ตามไม่เป็นไรครับผม ขอให้มันเป็น1 prompt แล้วก็คืออย่ากด enter ลงนะครับ อันนี้มันจะนับด้วยนะครับ ดีที่สุดก็คือปิดนะครับ ปิดไป อันนี้คือรวมแล้วทั้งหมดคือ1 prompt นะครับ นี่ก็ gen เลย ก็คือสร้างภาพ รอสักครู่ครับ แป๊บหนึ่งเนี่ยได้แล้วครับเรียบร้อย จะคลิกมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม คลิกดูภาพที่เจนแล้วนะครับผม อันนี้ก็ปิดเลยก็ได้ เนี่ยนะครับ คุณใช้ไปแล้ว1บรรทัดนะครับ 7 บรรทัดที่นะครับผมที่ใช้ได้ใช้ไป 1 ยังเหลือ 7 นะครับผม ก็ refresh ข้อมูลดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วมาดูที่หน้าเว็บนะครับเนี่ยหน้าเว็บก็หายเหมือนกันนะครับผมเหลือ 7ครับผม รูปแล้วทีนี้รูปจะไปดูที่ไหนนะครับผม รูปตัวนี้ได้ดูคลิกดูทีละรูป ดูรูปเต็มเนี่ยทีนี้มันจะมีแกลเลอรี่อยู่แอปนะครับผม เปิดแกลเลอรี่ของแอปเนี่ยรูปนี้ก็จะขึ้นมานะครับก็ดูรูปข้างหน้ารูปข้างหลังไปได้ ถ้าอยากลบก็กดตัวนี้นะครับ ลบมันก็จะหายออกไปจากระบบเลย ถ้ารูปไหนที่ไม่เอานะครับผมครับผมอ่ะทีนี้เมื่อกี้1 prompt นะครับผมทีนี้จะเอา prompt ที่เหลือสั่งพร้อมกัน 1 2 3 4 1ใช้ไปแล้วนะครับ 2 3 4 5 ก็จะเหลือ 4 prompt ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเอามาทั้งหมด แต่ทีนี้มัน Copy มาวางแบบนี้ มันไม่ได้นะครับ Copy แล้วเอามาวาง เคลียร์ก่อน เนี่ยมันเป็น1บรรทัด มันไม่เคาะให้นะครับ เวลาเจนไปมันก็คิดแค่รูปเดียว นะครับ เราจะทำยังไงทีนี้ 1 2 3 มันต้องได้4ใช่ไหมครับเนี่ยผม ทำตัวนี้ไว้ให้แล้วจัดเรียงแบบรายการ นะครับมีตัวเลขให้พร้อม 2 3 4 5 นะครับก็ Copy ไป แล้วก็เอาไปวางเลย เคลียร์นะครับแล้วก็วาง เนี่ย มันก็จะเป็น 2 3 4 5 เรียงไว้ ตัวเลขไม่สำคัญอะไรนะครับเจนได้เลย ก็เลือกขนาดเหมือนเดิมอัตราส่วนของภาพไม่ใช่ขนาด นะครับผม ก็กดสร้างภาพ รอแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยแป๊บเดียวครับก็ได้ละ2 3 4 5นะครับผม ใช้ไป4บรรทัดนะฮะตรง1 2 3 4ก็จะเหลือ3นะครับผม ทีนี้จะคลิกดูทีละรูปก็ได้ นะครับ มีแต่ตัวสวยๆนะครับผม2 3อันนี้อันที่4นะครับ แล้วก็อันที่5ครับผม นี่ก็ปิดได้ นะครับผม ก็ไปดูที่แกลเลอรี่นะครับ เปิดแกลเลอรี่มาไหมมานะครับ ไม่ชอบรูปไหนก็ลบทิ้งได้เลยนะครับผม สมมุติว่าได้แล้วถูกใจแล้วจะเก็บเอาไว้นะครับผมกลัวมันหาย ก็กด ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ทีละขั้นตอน 1 2 3 แบบนี้นะครับผมดาวน์โหลดก่อน รอสักครู่ครับเนี่ยครับมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับก็เปิดดูที่เครื่องเราเลย นี่นะครับผมมันก็ซิปมา ก็แตกไฟล์ออกนะครับ exit ไฟล์ในเครื่องเลย extract ไม่ใช่ exit <laughs> extract นะครับ ก็เรียบร้อยครับผมดูในเครื่องก็ได้ เนี่ย นะครับผม โอเคครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับวิธีการเจนภาพนะครับ ก็ prompt ตัวนี้ผมก็ เขาเรียกว่าอะไร ทำเป็น pattern สำหรับภาพที่ส่งสต็อกโดยเฉพาะนะครับผม ก็คือแค่วาง key ก็ใช้ได้เลยอย่างที่ เห็นนะครับผม นี่ก็ เสร็จแล้วก็ ปิดทิ้งเลยก็ได้ครับผม ก็ไม่มีอะไรเนี่ยกด ดู ครับเหลือ3บรรทัดนะครับเหลือ3เครดิตเหลือ3บรรทัด จะวางเป็น100ก็ได้นะครับวางเป็น100 200ก็ได้นะครับ วางเสร็จแล้วก็ ทิ้งให้มันทำงานเลย ประมาณ100ก็ผมก็จำไม่ได้ละ รูปหนึ่งใช้ประมาณ3วิ ครับผมรูปหนึ่งใช้ประมาณ3วิก็ประมาณคูณเอาครับ100รูปก็จะใช้ประมาณ3วิก็300วิครับ เสร็จแล้วก็ปิดได้เลยนะครับผม ถ้าจะใช้ใหม่ก็ ไปที่แดชบอร์ด ก็เปิด แอปนะครับ เนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าใครเข้ามาได้นะครับ เราใช้ได้คนเดียว เรามี password นะครับ โอเคครับหวังว่าคงใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตบ่อยๆนะครับผมวิธีการใช้งาน ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ